สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินแซบกับลูกเกษตรนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้นะครับรถมาแล้วครับรถมาแล้วรถดูดข้าวมาแล้วนะครับ ตอนนี้ด้านหลังผมนี่กำลังดูดนะครับ ดูดของเพื่อนบ้านนะครับ ดูดของเพื่อนบ้าน เสร็จไปแล้วสองเจ้านะครับสองเจ้า อ่าของผมน่าจะ ได้ดูด ตอนตอนกลางคืนครับ ตอนกลางคืน เดี๋ยวเราเดี๋ยวดูคนขับก่อนครับว่า เขาจะดูดถึงกี่โมงนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับกำลังดูดอยู่เลยครับนี่ รถคันเดียวครับรถคันเดียว ทุกปีมาสองคันครับ ทุกปีมาสองคัน แต่วันนี้อ่าแต่ปีนี้ครับมาคันเดียวนะครับ เก็บเรียบครับ เก็บเรียบ เพราะว่า เป็นรถดูดคันใหญ่นะครับ สบายมากครับ เป็นรถดูดคันใหญ่สบายมาก อ่าเพิ่งมาลงได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสองเจ้านะครับ เสร็จไปแล้วสองเจ้า อ่า ผมก็ น่าจะอยู่คิวที่สี่นะครับ คิวที่สี่ คิวที่สี่ เดี๋ยวก็จะมาดูดอ่า ตรงนี้เสร็จนะครับ ตรงนี้เสร็จก็จะมาดูดฝั่งนี้ครับ ดูดฝั่งนี้ ดูดฝั่งนี้ก็คงจะค่ำครับ แล้วก็ อ่าถ้าไม่ดึกเกินไปก็น่าจะมาดูดของผมครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะมาดูดของผมตรงนี้ครับผม ถ้าอ่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่า อ่าฝั่งทางโน้นนะครับ อีกเจ้าหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่นิ้วผมชี้เนี่ยก็ อ่าไม่แน่ใจว่าคิวของผมนี่ก่อนเขาหรือเขาก่อนผมนะครับ เดี๋ยวต้องต้องดูอีกทีหนึ่งครับอ่าแต่รถมาแล้วครับรถมาแล้ว น่าจะ ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้านะครับ โอเคครับ นี่ครับกำลังดูดอยู่เลยครับ รถดูดใหญ่ครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า ปีนี้น้ำก็ไม่ขังด้วยครับ น้ำที่นาก็ไม่ขังก็ดูดสบายเลยครับ ดูดสบาย ดูดสบายเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ รอดูนะครับว่าเอ่อเราจะได้ดูด ตอนค่ำหรือเปล่านะครับ ตอนค่ำหรือว่าเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ รอดู สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่าผมได้คิวค่ำเลยครับได้คิวตอนค่ำเลยตอนนี้กำลังดูดข้าวอยู่ครับ กำลังดูดข้าวอยู่ ได้คิวตอนค่ำครับเพราะว่า คนคนขับเขาบอกว่ายังไหวครับคนขับเขาบอกว่าไหว อ่า ก็ น่าจะดูดของผมเป็นอ่า เป็นเจ้าสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ น้องเขาบอกว่า ยังไหวอยู่ครับผมผมก็เลยผมก็เลยตามใจครับตามใจเขาก็เลยให้เขาดูดเลยเพราะว่า รถมันหายากครับถ้าเขาได้มาแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาอ่าย้ายที่ไปไหนครับเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าข้าวเหลือน้อยแล้วเขาเขาไม่อยากจะมานะครับผมก็เลย อ่าปรึกษากับพ่อบอกว่าดูดเลยนะครับดูดเลย ครับผม ก็ประมาณนี้ครับเก็บภาพบรรยากาศตอนค่ำๆ ในการดูดข้าวครับ ดูดข้าว อ่าส่วนดูดแล้วนะครับดูดแล้วเขาจะเทใส่รถ หกล้อไว้นะครับ เขาจะเอาใส่รถหกล้อไว้แล้วก็พรุ่งนี้ ค่อยไปตากนะครับตากที่ค่ายทหารนะครับตากที่ค่ายทหาร อ่าเพราะว่าทหาร อ่า เขามีสนามบินเก่านะครับสนามบินเก่าที่ค่ายทหารเขาเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับชาวนานะครับให้เอาข้าวไปตาก ได้นะครับตากได้ อ่า เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ดูบรรยากาศของเอาการเอาข้าวไปตากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายคลิปให้ดูอ่า อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เก็บภาพเก็บภาพบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะครับตอนค่ำๆนะครับให้ดูก่อนนะครับ อ่า โอเค อยู่ตรงนี้ข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้า อ่าข้าวเจ้าก็ห้าไร่ครับ ของผมนะครับของผมห้าไร่ อ่า เพราะว่า รถรถดูดข้าวเนี่ยครับ ถ้าเขาดูดข้าวเจ้าเขาก็จะดูดข้าวเจ้าอย่างเดียวครับ ถ้าเขาดูดข้าวเหนียวเขาก็จะดูดข้าวเหนียวอย่างเดียวครับ เวลาเขาจะเปลี่ยนไปดูด อ่า อย่างสมมุติว่าถ้าดูดข้าวเจ้าเขาจะไปดูดข้าวเหนียวเนี่ยเขาต้องล้างโม่ก่อน ล้างโม่ทำความสะอาดโม่ก่อนเพื่อที่จะไม่ให้ข้าวเจ้าไปปนกับข้าวเหนียวนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าดูดข้าวเหนียวเขาจะมาดูดข้าวเจ้าเงี้ยก็เหมือนกันเขาจะทำความสะอาดโม่ก่อนถึงจะมาดูดได้นะครับถ้า ดูดข้าวเจ้าแล้วก็ไปดูดข้าวเหนียวเลยเนี่ยเดี๋ยวข้าว หรือของลูกค้านะครับอ่าหรือว่าของชาวนาเนี่ยเขาจะปนกันนะครับบางคนเขาก็ อ่าดูดแล้วขายเลยนะครับบางคนเขาก็ดูดแล้วเขาก็เอาตากไว้กินนะครับ มันจะทำให้ข้าวเสียหายได้นะครับแล้วก็ถ้าไปขายที่โรงสีก็โรงสีเขาจะไม่รับซื้อนะครับ ก็คือตอนนี้รถคันนี้ก็คือดูดข้าวเจ้า เขาก็ต้องดูดข้าวเจ้าอย่างเดียวนะครับถ้าข้าวเจ้าหมดเขาถึงจะล้างโม่นะครับล้างโม่ไปดูดข้าวเหนียวนะครับ โอเคครับเก็บภาพบรรยากาศ ให้ชมอ่า พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวไปตากที่ค่ายทหารนะครับผมจะ ถ่ายคลิปนะครับลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกินแซ่บกับลูกเกษตร สองพันยี่สิบ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ